มาครับวันนี้จะมารีวิว ไม้บุกนะครับ ใครจะเป็นเจ้ายุทธภพของการทุบนะครับ ระหว่าง 3 ไม้นี้ มา 3 ไม้นี้นะครับ ตัวที่ 1 ก็คือ ryuga metallic 3U นะครับ ตัวที่ 2 astrox 99 ธรรมดานะครับ ไม่ใช่โปรนะ ตัวธรรมดานี่ก็ 3U นะครับ แล้วก็ลูกรักรักสุด <laughs> Yonex vlotric 10 dg นะครับ ลูกตบนะครับ 3 ตัวนี้ไม้ไหนหนักสุด นับ 1 ถึง 3 ครับ 1 2 3 โอเค เฉลย 10 DG หนักสุดครับ ที่ลองตอนนี้นะ ณ เวลานี้ 10 DG ตบได้หนักที่สุด ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า N นะครับ N ที่ผมขึ้นนะครับ ไม้นี้ ผมขึ้น 35 ปอนด์นะครับ BG 65 Ti อันนี้น่าจะเป็นความได้เปรียบของ 10DG เขานะครับ ที่เขาสามารถขึ้น N ได้สูงมากๆนะครับ 35 ปอนด์ maximum นี่ครับเขาเขียนไว้ที่ก้านเลย 35 lbs ขึ้นไปเลยครับ ไม่มีปัญหา แล้วไม้ที่บุกได้ดีเป็นลำดับที่ 2 นะครับ แชมป์เก่ายังอยู่กับ 10DG เหมือนเดิมนะ ลำดับที่ 2 ได้แก่ 1 2 3 โอเค นั่นก็คือ ryuga metallic นะครับ อันนี้ตบดีตบมันตบจิกนะครับ ลูกยังไงก็ไม่เท่า 10DG แล้ว ลูกพุ่งเร็วนะครับ แต่ไม่หนัก ด้วยหัวมันไม่ได้หนักเท่ากันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ N ผมยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ มันก็เลยจะเสียเปรียบ 10DG นิดนึง เรื่องความตึงแล้วก็ N ด้วยนะครับ N นี่มันเป็นหลีหนิง number one มันจะออกไปทางนุ่มๆมากกว่านะครับ ซึ่งผมไม่ชอบเลย feel นุ่มเนี่ย ชอบ feel กระด้างกระด้างมากกว่า ก็เลยให้มันเป็นที่ 2 นะครับ ไปไม้สุดท้ายครับ อันดับบ๊วยครับ astrox 99 นะครับ คือเอาไปลงไปตบครั้งแรกนี่ผมถึงต้องหันมาดูเลยว่า เฮ้ย มันไม้บุกจริงหรือเปล่าวะ คือก็น่าจะเป็นที่เอ็นมันด้วยแหละครับ เอ็นเจ้าของเก่าขึ้น Aerosonic มาผมก็ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเนาะ ผมก็ว่าอ่ะลองตีไปก่อน สุดท้ายคือบุกไม่ได้เลยนะครับ ไม้นี่คือแบบค่อนไปทางเบาเลยเหมือนไม้ balance อะไม่ได้แข็งไม่ได้หนักอย่างที่เคยได้ยินมาเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนเอ็นเป็น 0.70 หัวมันน่าจะหนักขึ้นกว่านี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะบุกดีกว่านี้ แต่ถ้าณตอนนี้ที่เอ็นอันนี้นะครับ คือ บุกคือแย่เลยครับ บุกไม่ได้เลย แต่เกมรับดีนะครับเนี่ยไม้เนี่ย ผมตีเกมรับแล้วผมรู้สึกว่า เออ แม่ง control ลูกโคตรดีเลย น่าจะเป็นที่เอ็นแหละ ก็เลยมาอันดับบ๊วยนะครับ ก็ เดี๋ยวรีวิวเต็มยังไง เดี๋ยวผมไปทำแยกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมต้องเอาไปขึ้นเอ็นใหม่ก่อนนะครับ เอ็นจะเอาเป็น NBG 65 Ti ให้มันเหมือนกันนะครับ แต่ปอนด์ก็คง ได้แค่ 32 ปอนด์นะครับ 2 ไม้เนี่ย 35 ไม่กล้าขึ้น เดี๋ยวไม้หักนะครับ 35 ก็จะได้แค่ 10 dg ไม้เดียวนะครับ ก็ ใครที่มีไม้บุกที่แบบว่าคิดว่า ตบหนัก แข็ง ตียากลองแนะนำมาดูนะครับ ผมจะไปหามาลองนะครับ เพื่อที่จะมาประชันกับ แชมป์เก่าลูกรักของผมนี่ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีไม้ไหนที่ตบได้หนักกว่าไม้นี้อีกไหมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ